สวัสดีค่ะ มาพบกับห้องเรียนของครูส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการไหว้ในโอกาสต่างๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับห้องเรียนของครูส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การไหว้ในโอกาสต่างๆ เป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ การไหว้ในโอกาสต่างๆ เช่น ถ้าคุณพ่อคุณแม่พานักเรียนไปงานบ้านญาติ หรือไปข้างนอกแล้วไปเจอเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆต้องรู้จักการไหว้ทำความเคารพ โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องบอกเลยนะคะ เวลาไหว้ผู้ใหญ่เด็กๆต้องไหว้ประนมมือขึ้น หัวนิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้งของเด็กๆนะคะ จรดปลายคิ้วนะคะเวลาเด็กๆไม่ใช่ทำอย่างนี้นะลูก ไม่ใช่ ไม่ได้ทำอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เด็กๆต้องยืนให้ดี ประนมมือขึ้นแล้วโค้ง ไหว้ให้สวยงาม รู้จักมารยาท เวลาการพูดกับผู้ใหญ่เด็กๆก็ต้องพูดครับ พูดค่ะ เวลาเจอผู้ใหญ่เด็กๆก็ต้องไหว้ให้สวยงาม มีมารยาทเขาเรียกว่ามารยาททางสังคม เวลาไปไหนมาไหนกับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่จะไม่ได้อายคนอื่นเขา คนอื่นก็จะชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ว่า อุ๊ย สอนลูกดีจังเลย ให้ลูกมีมารยาทที่ดี ในสังคมมีมารยาทที่ดีต่อหน้าคนอื่น ไม่ทำให้พ่อกับแม่อับอายรู้จักการไหว้แล้ว และอีกอย่างหนึ่ง เวลาไปวัดหรือไปในที่ต่างๆ ที่เราไปเจอพระเจอผู้คน เจอต่างๆ เจอสิ่งต่างๆ เด็กๆก็ต้องรู้จักไหว้รู้จักทำความเคารพด้วยนะคะวันนี้คุณครูก็มีเรื่องจะมาเล่ากับเด็กๆ เพียงเท่านี้ อย่าลืมใบงานที่คุณครูให้ทำนะคะทำแล้วก็นำมาส่งเวลาเปิดเรียนที่เรามาเจอกันนะคะเด็กๆ และอีกอย่างอย่าลืมช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด เด็กๆ ก็ต้องระมัดระวังตัวพกแมสไปในที่ต่างๆด้วยนะคะ ทุกครั้งเวลาออกจากบ้านเด็กๆ ก็ต้องมีแมสไปด้วย และมีเจลล้างมือ กลับเข้ามาถึงบ้านเด็กๆ ก็ต้องล้างมือ ล้างเท้าหรืออาบน้ำให้สะอาด เราจะได้ปกป้องโควิดไปด้วยกันนะคะ วันนี้คุณครูส้มไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย